มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายพิเชษฐ์ ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแถลง ยืนยันหลังมีกระแสข่าวว่าผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงรายแรกในไทย ที่เป็นชายชาวไนจีเรียหนีออกจากโรงพยาบาลภูเก็ต บอกว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ โดยขณะนี้กำลังเร่งติดตามตัว ซึ่งเป็นชาวไนจีเรียอายุ 27 ปีค่ะ เปิดไทม์ไลน์ของผู้ป่วยฝีดาษลิงคนแรกในไทย 21 ตุลาคม 64 เดินทางเข้ามาประเทศไทย มีประวัติเข้าพักอาศัยที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในตำบลป่าตอง อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2564 จนถึงปัจจุบัน มีประวัติเสี่ยงคือสัมผัสนักท่องเที่ยวในสถานบันเทิงที่ป่าตอง ใน 2-3 สัปดาห์ก่อนป่วย พร้อมทางให้ประวัติว่ามีเพศสัมพันธ์แบบไม่ปลอดภัยกับหญิง ไม่สามารถระบุสัญชาติได้ วันที่ 16 กรกฎาคม 2565 เวลา 15:30 น.ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่ามีเคสสงสัยเนื่องจากชาวไนจีเรียคนดังกล่าว ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในตัวเมืองภูเก็ต หลังจากมีไข้ ไอ จาม และมีตุ่มหนองที่ผิวหนัง 18 กรกฎาคม 2565 เวลา 18 น.ทราบผลจากแลบจุฬา ทีมสอบสวนติดตามผู้ป่วย 19 กรกฎาคม 2565 ช่วงบ่าย ทราบผลแลบยืนยันจากกรมวิทย์ว่าเป็นผู้ป่วยฝีดาษลิง 21 กรกฎาคม 2565 ช่วงบ่าย คณะกรรมการวิชาการโรคติดต่อแห่งชาติยืนยัน ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลระบุว่าสื่อมวลชนได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้ว ขณะนี้กำลังให้ทางตำรวจตาม เพราะมีการหลบหนีจากสถานรักษาพยาบาลถือเป็นพฤติกรรมที่แย่มาก ยืนยันว่ามีบทลงโทษแล้วก็ใช้กฎหมายทุกอย่างที่มีรวมทั้งพระราชบัญญัติพรบโรคติดต่อ และอาจจะมีการเนรเทศและถูกดำเนินคดี ด้านกระทรวงสาธารณสุขแถลงเพิ่มเติมบอกว่าพบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง2ราย เร่งค้นหาผู้สัมผัสอื่นในโรงแรมและก็สถานบันเทิง โดยได้ทำการค้นหาจากสถานบันเทิงทั้ง2แห่ง ที่ผู้ป่วยเคยไปใช้บริการรวม 142 คน พบผู้ที่มีอาการไข้เจ็บคอจำนวน 6 ราย ในจำนวนนี้ได้รับผลตรวจจากห้องปฏิบัติการแล้ว 4 ราย ยังไม่พบการติดเชื้อฝีดาษวานร ทั้งนี้ผู้ใดสัมผัสเสี่ยงสูงและผู้มีอาการติดตามสังเกตอาการตัวเอง 21 วัน และอยู่ระหว่างการค้นหาเพิ่มเติม ในครั้งแรกนั้นไม่พบชายดังกล่าวนะคะ จึงได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากที่พักในช่วง 19 นาฬิกาของวันที่ 18 กรกฎาคม จากนั้นเจ้าหน้าที่แจ้งว่าไล่กล้องเห็นชายดังกล่าว เวลาล่วงเลยจนถึง 19 กรกฎาคมก่อนจะทราบว่าเดินทางโดยรถแท็กซี่ไปยังสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในป่าตอง จากนั้นเช้า 19 กรกฎาคม 2565 นะคะ ได้รับการประสานว่าเข้ารับการรักษาตัว จากนั้นช่วงเย็นวันเดียวกันได้ประสานทีมแพทย์แต่ไม่มาตามนัดหมาย จึงได้ตามหาตลอดทั้งวัน คือ 20 กรกฎาคม 2565 กระทั่งเวลา 19 นาฬิกาพบว่า เข้าพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง จากนั้นสอบถามพร้อมเช็คกล้องวงจรปิดทราบว่า ชายดังกล่าวพักอยู่กับใคร จากนั้น 21 นาฬิกา 5 นาที เขาได้คืนกุญแจแล้วก็เดินออกจากโรงแรม โดยไม่แจ้งว่าต้องการเช็คเอาท์ เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าดูสภาพความเป็นอยู่และพบว่าหายไปกับรถหนึ่งคัน คาดว่าเขาน่าจะขึ้นรถคันนั้นไป รถขับไปในทางกะหลิมกำมะลา แล้วก็เห็นล่าสุดอยู่ที่อบต.เชิงทะเล คาดว่าน่าจะอยู่ในภูเก็ตหรือว่าออกจากพื้นที่ไปแล้ว แต่อยู่ระหว่างการติดตามอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่ายังไม่ได้ต่อวีซ่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ